สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1153 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการกำเนิดของโลกิ โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เรื่องราวของสัตว์ฮารานที่เขานั้นได้ออกผจญภัยกับพวกดอลลี่และโกโบกี้ โดยที่ในตอนนี้ก็ได้มีการอธิบายนะว่ากษัตริย์ฮารานเนี่ยเขานั้นเกิดมาแข็งแกร่งแล้วก็ตัวใหญ่กว่าคนยักษ์คนอื่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยถูกตามใจมากเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งฮารานก็ได้เจอหญิงสาวคนยักษ์ที่มีชื่อประมาณว่าอีดาหรือว่าไอดานะฮะซึ่งในตอนนี้ขอเรียกว่าไอดาไปก่อนก็แล้วกัน ซึ่งในตอนนั้นไอดาเนี่ยถูกจับตัวไปแล้วก็ไปเล่นละครสัตว์ในเมืองกษัตริย์ฮารานไม่เห็นแบบนั้นก็เลยทำลายเมืองแล้วก็ปล่อยเธอไปซึ่งไอดาเนี่ยเธอนั้นมีฝ้ากระบนใบหน้ามีริมฝีปากที่ใหญ่แล้วก็มีผมหางม้าซึ่งเธอนะฮะถามฮารานนะว่าคุณเป็นใคร ฮารานก็เลยตอบกลับไปนะว่าไม่ต้องขอบคุณเขาหรอกนะยังไงซะเขาก็เป็นราชาแห่งเอลบาฟเพราะฉะนั้นจะเอาเรื่องบ้านเกิดของฉันมาล้อเล่นไม่ได้ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นไอดาเนี่ยเธอนั้นก็ได้ตบหน้าฮารานนะฮะจนเขานั้นตกใจแล้วก็มีใบหน้าที่มันตลก และหลังจากนั้นก็ได้มีการอธิบายนะว่าไอดาเนี่ยเธอนั้นถูกช่วยเหลือโดยเหล่ามนุษย์หลังจากเหตุการณ์เรือแตกก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยไอดานั้นได้ทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างเต็มใจ และเธอนั้นก็ได้สอนฮารานนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่าใครๆเป็นเพราะเขานะฮะเกิดมาแข็งแกร่งแล้วก็มีพละกำลังที่มันมหาศาล และหลังจากนั้นพอไอดาเนี่ยฮารานนั้นก็เริ่มกลายเป็นคนดีมากขึ้นแล้วก็เริ่มสนใจวัฒนธรรมอย่างอื่นมากขึ้นไปด้วย และหลังจากนั้นฮารานนั้นก็ได้พาไอดานั้นกลับไปที่เอลบาฟซึ่งเขานั้นต้องการแต่งงานกับไอดาแต่เราผู้เฒ่าเนี่ยกลับห้ามมาไว้แล้วก็บอกว่าเธอนะฮะไม่ได้มีสายเลือดมาจากเอลบาฟ ไอดาก็เลยอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งที่เอลบาฟและหลังจากนั้นเนี่ยฮารานนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่และเริ่มมีการเจรจากับประเทศอื่นๆมากขึ้นโดยที่เกาะเงือกก็จะเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่กษัตริย์ฮารานนั้นได้มีการติดต่อกันในตอนนั้น หลังจากนั้นหลายปีผ่านไปเนี่ยไอดานั้นก็ได้ให้กำเนิดฮารูดินแต่ว่ากษัตริย์ฮารานกลับถูกเหล่าผู้อาวุโสเผ่าคนยักษ์จัดงานแต่งงานให้กับผู้หญิงคนฮะ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าเอทิดาเป็นลูกสาวคนยักษ์ที่มีตำแหน่งสูงอะไรแบบนี้ โดยที่เอทิดานะฮะเธอนั้นได้ศึกษาศาสตร์บางอย่างซึ่งมันเนี่ยคล้ายๆกับศาสตร์ฮวงจุ้ยซึ่งในตอนที่เธอนั้นมาถึงเนี่ยก็ได้สั่งให้เปิดหน้าต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่นะฮะ ซึ่งเอทิดาเนี่ยเธอนั้นสวมชุดเต้นรำสีดำแล้วก็ได้มีการบอกนะว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ซึ่งในขณะที่กษัตริย์ฮารานเขานั้นไม่ได้อยู่ที่เอลบัฟในตอนนั้นเอทิดานั้นก็ได้ให้กำเนิดโลกิ แต่ว่าโลกิเขานั้นคือทารกที่มีดวงตาเหมือนกับปีศาจเธอนั้นก็เลยตกใจกลัวแล้วก็ตัดสินใจนะฮะโยนโลกิลงไปที่ underworld และหลังจากนั้นเนี่ยเธอนั้นก็ได้สั่งให้คนรับใช้บอกกษัตริย์ฮารานนะว่าเด็กที่เกิดมานั้นตายไปแล้ว และหลังจากนั้นในหน้าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นโลกิที่คลานออกมาแล้วก็เต็มไปด้วยเลือดซึ่งเขานั้นพยายามปีนต้นไม้ดำกลับไปซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเหล่าสัตว์ร้ายต่อสู้กับเจ้าชายโลกิแล้วก็ถูกจัดการ ซึ่งในตอนนั้นเอทิดานะฮะก็ได้มีการบอกนะว่าเอาเด็กคนนั้นออกไปจากโลกใบนี้ มันได้มีการบอกไว้ล่วงหน้าซึ่งมันคือเรื่องราวก่อนที่เด็กคนนี้น่าจะเกิดซะอีกว่าวันหนึ่งกษัตริย์ฮารานเขานั้นจะถูกฆ่าด้วยลูกชายของตัวเอง ส่วนทางด้านฮารานในตอนนี้เนี่ยเขานั้นก็ได้พูดนะว่าทำไมรัฐบาลโลกต้องมาคอยขัดขวางฉันอีกแล้วทำไมเหล่าประเทศอื่นๆเนี่ยถึงไม่ได้เป็นอิสระล่ะ ส่วนทางด้านนายดานั้นก็ได้บอกน้องเขาเนี่ยเป็นน้องชายของลูกใช่หรือเปล่ามันวิเศษมากเลยนะที่จะได้เจอหน้าเขาเนี่ย แต่ว่าฮารูดินเขานั้นก็ได้บอกนะนั่นไม่ใช่น้องชายของเขาเขาไม่ใช่ลูกของแม่ซะหน่อย และในตอนท้ายก็จะมีข้อความที่บอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยภัยพิบัติอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเอลบาฟต่อไปนี้เนี่ยจะมีคำบอกเล่าที่บอกเล่ามันเนี่ยคือคำสาปของโลกิ และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ